เออเอาแบบไหนดีเนาะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เจอเจ๊แหม่มอีกครั้งหนึ่งในรายการอาหารโดนใจสไตล์คนเมือง FNN Foodbyme ว้าวเมนู วันนี้จะชวนคุณผู้ชมมาชงชากัน เพื่อนเจ๊แหม่มอะซื้อชาเขียวมะลิมาฝาก แต่เขาบอกว่าการชงชาเนี่ยให้มันมีศิลปะ ชงเรียบเรียบธรรมดาไม่เก๋ ต้องชงแล้วแบบว่าว้าวโดนใจ สงสัยจะต้องโยนหน้าที่นี้ไปให้เชฟเอซะแล้ว เชฟเอช่วยเจ๊แหม่มหน่อย เอาชาเขียวมะลิไป ชงให้ทีนะ
ได้เลยครับเจ๊แหม่มเดี๋ยวเชฟเอนะครับจะแปลงโฉมชาเขียวมะลิของเจ๊แหม่มเนี่ยให้อร่อยถูกใจสดชื่นแล้วก็หายเหนื่อยนะครับกับว้าวเมนูของเราวันนี้นั่นก็คือชาเขียว Macchiato ครับ ปกตินะครับการทำ Macchiato เนี่ยเราจะใช้ฟองนมนะครับเป็นการทำเครื่องหมายบนกาแฟเอสเปรสโซ่นะครับแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนจากกาแฟมาเป็นชาเขียวกันและเพิ่มรสชาติหวานมันกลมกล่อมสดชื่นนะครับด้วยฟองนมเนียนหนานุ่มด้วย Teapot Extra กระป๋องนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือทำชาเขียว Macchiato ว้าวเมนูเรากันเลยนะครับแล้วสัดส่วนแรกที่เราจะทำเนี่ยนั่นก็คือในสัดส่วนที่เป็นน้ำชานะครับวันนี้ชาที่เราใช้ก็จะเป็นชามะลินะครับซึ่งจะมีกลิ่นหอมแล้วก็จะใช้น้ำร้อนนะครับทั้งหมด สี่ร้อยมิลลิลิตร นะครับเราก็จะนำชาเขียวมะลิของเรานะครับทั้งสามซองใส่ลงไปแบบนี้นะครับ ในระหว่างนี้นะครับที่เรากำลังแช่น้ำชาเอาไว้สี่นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเขามาวางไว้ก่อนแล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคั้นน้ำมะนาวกันเวลาหั่นมะนาวนะครับเราจะไม่หั่นแกนกลางนะครับเพื่อที่ว่าถ้าสมมุติเราหั่นติดแกนกลางแล้วเนี่ยเราจะบีบได้ยากนะครับแล้วน้ำก็จะออกมาน้อยนะครับ เมื่อเราได้สัดส่วนที่เป็นน้ำมะนาวครบแล้วนะครับสัดส่วนต่อไปที่เราจะใส่ก็คือน้ำตาลแล้วก็เกลือนะครับ พอเราคนส่วนผสมนะครับที่เป็นน้ำมะนาวน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือเข้ากันแล้วเนี่ยเรายังมีน้ำชาที่เราแช่ไว้สี่นาทีนะครับแค่นี้เนี่ยเราก็จะได้ชามะนาวนะครับหลังจากที่เราได้น้ำชาแล้วนะครับเราก็จะมาทำสัดส่วนที่เป็นฟองนมด้านบนกันนะครับและเพื่อฟองนมที่เนียนหนานุ่มเนี่ยเพิ่มรสชาติความหอมมันกลมกล่อมนะครับวันนี้เนี่ยเราจะใช้ Teapot Extra ผสมกับน้ำร้อนแล้วก็เกลือครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตีฟองนมกันเลยนะครับโดยใช้น้ำร้อนแล้วก็เกลือครับผมจากนั้นนะครับสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ Teapot Extra นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมีอุปกรณ์ที่มาช่วยในการตีฟองนมนั่นก็คือเครื่องปั่นฟองนมนั่นเองนะครับลักษณะแบบนี้นะครับสีดำๆแบบนี้เขาจะมีปุ่มกดแบบนี้เราหันปุ่มกดนะครับเข้าหาตัวเองแล้วก็ใช้นิ้วหัวแม่มือในการกดนะครับตีประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ วินาทีนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ในส่วนที่เป็นชามะนาวแล้วก็ฟองนมเรียบร้อยแล้วนะครับชาเขียว Macchiato ว้าวเมนูของเราเนี่ยก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเทชามะนาวลงไปในแก้วก่อนนะครับ เจ๊แหม่มครับตอนนี้เนี่ยชาเขียว Macchiato ว้าวเมนูของเชฟเอเนี่ยก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับยังไงเนี่ยก็ฝากเจ๊แหม่มนะครับจัดการฟองนมนุ่มๆนะครับแล้วก็ชารสชาติเข้มข้นแก้วนี้ให้เกลี้ยงเลยนะครับ นี่เจ๊แหม่มเอาไปเลย
ได้เลยครับเชฟเอด้วยความยินดีมากๆโอ้โหคุณผู้ชมดูสิหน้าตาเก๋ไก๋มากๆเลยอะสร้างสรรค์แปลกใหม่สุดๆเอ๊ะว่าแต่รสชาติจะเป็นยังไงก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ๊แหม่มแล้วล่ะ ตัวฟองนมจาก Teapot Extra เนียนนุ่มมันเข้ากับรสชาติของชาที่อยู่ด้านล่างเลยคุณผู้ชมพูดได้เลยว่า ดื่มแล้วตื่นแล้วก็สดชื่นมากๆว้าวทั้งหน้าตาแล้วก็รสชาติของชาถ้วยนี้อย่างนี้เจ๊แหม่มให้เลยสามผ่านโอ้โห ถ้าคุณผู้ชมชอบเมนูว้าวๆแบบนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มของหวานหรือของคาวอย่าลืมเข้าไปกด subscribe รายการของเราด้วยแล้วกลับมาพบกับ FNN Foodbyme ว้าวเมนูกับเจ๊แหม่มได้ใหม่ในคราวหน้าวันนี้ขอไปสดชื่นกับเครื่องดื่มชาเขียว Macchiato ตามที่ให้สัญญากับเชฟเอไว้ก่อน <laughs> เข้าทางเจ๊แหม่มเลยเจอกันนะคุณผู้ชม